โอ้โห เหยื่อตกกัดเลยครับ โดนดิ มีไซส์ครับตัวนี้ เต็มปากเต็มคำ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เหยื่อตกกัดเลยครับตัวนี้ หลุดแล้ว โอ้ หลุดแล้วครับ ครับ ไซส์ดีเลยครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ เก็บปลาก่อนครับ